สีมันสวยงามมากนะครับ ซึ่งในกล้องเราเนี่ยมองเห็นอยู่แค่ประมาณนี้เพราะไฟสตูดิโอมันเป็นเฉดเดียวเนาะ แต่ผมชอบเรื่องของการ touch นะ มัน touch แบบ touch แล้วลื่นมากเลยอะกระโดดหรือ touch อะไรต่างๆลื่นนะครับ แล้วก็ นี่คือโทรศัพท์มือถือที่บางที่สุดแล้วก็เบาที่สุดของทางค่าย Xiaomi นะครับผมเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ครับกับ Xiaomi 11 Lite 5G NE เทพแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ กลับมาเจอผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมได้รับมือถือที่เรียกว่าบางมากๆ แล้วก็เบามากๆนะครับ จากทางค่ายมือถือ Xiaomi นะครับผมก็ Xiaomi เนี่ยจริงๆ แล้วทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แล้วก็น่าจะชอบผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เพราะว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยแตกลายมากมายอะไรก็เยอะแยะไปหมดก็ไม่รู้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เป็น fanboy ของค่าย Xiaomi ละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องให้อาหารคือเรียกว่าอะไรนะ กล้องวงจรปิด เครื่องฟอกอากาศอะไรอ่ะโหเยอะไปหมดนะน้ำพุแมว ทุกอย่างแทบจะทุกอย่างเป็นของเครือ Xiaomi มากมายนะครับที่ในบ้านผมมีใช้งานอยู่และบอกได้เลยว่าน่าจะมีเป็น สิบ ชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาเลยจะเป็นในเรื่องของความคุ้มค่าวัสดุสเปคตามคอนเซปต์ของทาง Xiaomi นะครับ แบรนด์อื่นทำไม่ได้ไม่รู้แต่ Xiaomi เขาทำได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยกับโทรศัพท์มือถือตัวนี้นะครับอ่ะผมให้ดูตัวกล่องก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เป็นตัว สิบเอ็ด Lite 5G NE นะครับ ก็สำหรับมือถือตัวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี พี ยู หน้าจออัตรา refresh rate เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไป แล้วก็ในเรื่องของด้านเล่นเกมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้เลย แต่เครื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ผู้หญิงนะครับ สาวๆ สายพกพาอยากได้โทรศัพท์บางๆ เครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากๆครับ โดยด้านโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยอย่างแรกเลย หนึ่ง มันรองรับ ห้าจี แน่นอนมีเขียน ห้าจี รองรับนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องให้ดูก่อนก่อนที่รีวิวนะครับ จะมีโทรศัพท์มือถือ หนึ่ง เครื่องนะครับ ที่มีความบางมากๆ เพียงแค่ หกจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เรียกว่าประมาณ หก มิลนิดๆ ยังไม่ถึง หนึ่ง เซนกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นมือถือที่บางมากๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับ ตัวโทรศัพท์ก็ถือว่าบางแล้วก็เบามากนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องต่อมาครับ โอ้ยังคงมีให้อยู่นะครับ ยังคงไม่รักโลกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ fast charge นะครับ เขาบอกว่ารองรับการชาร์จเร็วเนี่ยที่สูงสุด สามสิบสาม วัตต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ภายในกล่องครับ เขาจะมีตัวสาย ยู เอส บี Type C to A มาให้อีกหนึ่งเส้นเอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีตัวไส้ติ่งครับที่เป็นตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วก็แปลงมาเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้มีแถมมาให้ภายในกล่องเลย เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ไม่มีพอร์ตตัว สามจุดห้า มิลสำหรับเสียบหูฟังไมโครโฟนแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครับจะมีในส่วนของตัวเคสใสนะครับ ก็เป็นปกติของมือถือ Android นะครับที่เขาจะมีตัวเคสใสแถมมาให้ภายในกล่องก็เรียกว่ามีมาให้ครบๆทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความคุ้มค่าความแรงสเปคของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้กันดีกว่า ผมขอพูดถึงดีไซน์ก่อนนะครับ สีวันนี้ที่ผมได้รับมาเนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุดที่โคตรสวย คือแบบดูกล้องหน้าเนี่ยแสงอาจจะสว่างไปใช่ไหมผมให้ดูกล้องรองครับ นี่เลยครับ เห็นแสงสีขาวที่มันระยิบระยับไหมครับ เห็นปะ นี่ครับ สีมันสวยงามมากนะครับ ซึ่งในกล้องเราเนี่ยมองเห็นอยู่แค่ประมาณนี้เพราะไฟสตูดิโอมันเป็นเฉดเดียวเนาะ แต่ถ้าสมมติคุณไปออกแดดนะครับ แล้วสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มันสวยอะ่ะ คือแบบมันสวยมาก มันไม่ใช่เป็นแบบกระจกเงาสะท้อนที่แบบเวลาจับเยอะๆจะเห็นลายนิ้วมือนะ ตัวนี้มันเป็นเหมือนกับคล้ายๆกระจกด้านแล้วก็มีเกล็ดนะครับอยู่ทางด้านในสวยงามมากๆนะครับ ก็เรียกว่าโคตรสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะตัวกล้องนะครับเขาทำมาเป็นแบบอ่าสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็คุ้นๆอยู่อันนี้นิดนึงนะครับ ก็ตัวกล้องเรามาพูดสเปคกันก่อนเลย กล้องหลักนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องที่เอาไว้ถ่ายรูปตามปกติ แล้วก็ต่อมาครับเลนส์ ultra wide นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเลนส์เป็นเลนส์ tele นะครับ ตัวนี้เลนส์ tele เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ก็มีเลนส์ทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกัน แล้วก็มีไฟแฟลชอยู่ทางด้านข้าง หนึ่ง ตัวนะครับผมก็ถือว่า ถ่ายรูปทั่วๆไปนะ เอาเป็นว่าไปดูรูปถ่ายดีกว่าอ่ะรูปแรกเลยนะครับ ผมจะถ่ายจากตัวเลนส์ ultra wide นะครับในมุมเดิมเลยในหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นมุมสระว่ายน้ำแล้วก็รูปต่อมานะครับจะเป็น เลนส์ normal นะครับก็คือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งภาพนี้เนี่ยจะให้ความคมชัดอะไรต่างๆที่มากกว่านะครับ แล้วก็อีกสุดท้ายครับเลนส์ tele ผมจะกดซูมตามที่เขามีมาให้นะครับ ไม่ได้เป็นซูมดิจิตอลนะครับผมมันก็คือดิจิตอลนั่นแหละอ่ะก็จะได้ความละเอียดประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นภาพทั้งหมดของกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมลองเก็บหลายๆฉากให้ดูแล้วกันว่าภาพกล้องด้านหลังตัว หกสิบสี่ ล้านเนี่ยถ่ายออกมาจะได้ประมาณไหนประมาณนี้เลยตามที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้านะครับโอ้โหกล้องด้านหลังมีไปแล้ว กล้องหน้าก็ต้องมีเช่นเดียวกันนะครับ โดยกล้องหน้าของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับเขาจะมีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ จะเป็นการเจาะรูในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแบบ AMOLED OLED dot display นะครับ ก็คำว่า dot display หมายความว่ามันมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่เขาไว้เจาะเพื่อใส่ในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับผมเขาก็มีการเจาะไว้กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน ภาพที่ถ่ายตามนี้เลยครับ ก็อันนี้ผมลองเซลฟี่แบบง่ายๆนะครับ ก็ถ่ายรูปออกมาก็เรียกได้ว่าสวยงามเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ เรื่องของการถ่ายวิดีโอโทรศัพท์มือถือบางๆแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าพอได้อยู่ใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับสามารถเก็บ moment อะไรต่างๆได้นะครับ เรื่องของไมโครโฟนเอาอย่างนี้ดีกว่า พูดไปเนี่ยไม่เห็นภาพไปลองชมวิดีโอที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้กันเลยครับ อ่ะเรามาลองทดสอบกล้องมือถือ Xiaomi ตัว สิบเอ็ด ตัวนี้กันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเสียงที่เพื่อนๆได้ยินก็เสียงโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินตามกันดูนิดนึงครับ ระบบกันสั่นผมแอบดูไปรอบนึงละโอ้โหกันสั่นโคตรดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับแสงอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีมากนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองสถานการณ์ถ่ายจริงให้ตากล้องเดินถอยกันดูครับ มาก็จะประมาณช่วงอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นระบบกันสั่นเนาะ อันนี้เป็นทิศทางเดียวกับแสงแดด เดี๋ยวลองย้อนแสงดูครับ มา แฟบอันนี้คือย้อนแสงแล้วนะครับ ผมก็น่าจะมืดลงนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ลองดูกันเองนะครับ แต่จริง ๆ ถ่ายไม่มีใคร อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีใครถ่ายย้อนแสงกันอยู่แล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของการโฟกัสครับ เดี๋ยวลองดูมือผมชวบ ได้ไหมนะครับ ผมลองเอามือออกฟับ นี่เรียบร้อยไวประมาณนี้ครับ แล้วก็เสียงไมโครโฟนประมาณนี้เลย เสียงไมค์นี่แบบสุดยอดจริง ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้าโทรศัพท์มือถือ Xiaomi นะครับ สิบเอ็ด Lite ห้าG NE ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับการถ่ายวิดีโอเมื่อกี้เห็นกันไปแล้วนะครับ เสียงภาพตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของดีไซน์กันต่อครับ ดีไซน์นะครับ ในส่วนของหน้าจอเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นตัว AMOLED OLED นะครับ แต่ความใหญ่ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วด้วยกันนะครับ ความใหญ่ หกจุดห้าห้า นิ้วถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แต่ความเด็ดของเขาเนี่ย มันอยู่ที่สเปคต่อไปนี้ที่ผมจะพูดถึงครับ หน้าจอตัวนี้สีสันตรงมาก รองรับแบบ สิบ บิต True Color นะครับผม แล้วก็เป็นสีแบบมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม เท่านั้นยังไม่พอครับ อัตรา refresh rate ของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์และยังได้ในเรื่องของ Touch Sampling ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ครับ และก็ยังรองรับในเรื่องของตัว เอช ดี อาร์ Plus ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นี่มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับในเรื่องของสเปคหน้าจอนะครับ แล้วก็เรื่องของสีผมลืมพูดไปได้ไงนี่ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่าตัวสีเครื่องนี้เป็นสีขาวนะ จริงๆเขาจะมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ จะมีตัว Truffle Black นะครับ มีตัว Bubble Gum Blue นะครับ แล้วก็มีตัว Peach Pink นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสี White ซึ่งสี White นี่อ่านค่อนข้างยากนะ ผมขึ้นเป็นซับให้แล้วกันอะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความจุอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ ซึ่งแบตขนาดนี้เขาก็จับคู่กับในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็นตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ หก นาโนนะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้ไม่ได้กินไฟอะไรมากมาย แล้วก็แบตเตอรี่ประมาณ สี่พัน กว่าๆเนี่ย ถือว่าใช้งานต่อ หนึ่ง วันนะครับ ได้แบบสบายๆเพียงพอเลย ซึ่งเขาก็มีระบบ fast charge อีก สามารถชาร์จแบตแบบรวดเร็วได้นะครับ ก็ถือว่าเครื่องนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ ตัว RAM กับ ROM นะครับเขาจะมีทั้งหมด สาม ตัวมาให้เลือกก็จะเป็น Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และก็ Ram แปด ROM สอง ร้อยห้าสิบหก ด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม สเปคให้เลือกซื้อนะครับ เรื่องของราคาวันนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยผมยังไม่ทราบจริงๆเขายังไม่แจ้ง แต่ถ้าสมมติเขาแจ้งให้ผมตอนวันตัดเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาตรงนี้ให้หรือใต้ description ละกันนะครับ ก็เรื่องของลำโพงมีลำโพงทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันรองรับในเรื่องของตัว Dual SIM นะครับผม แล้วก็เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อมาพูดนิดหนึ่งนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีตัวถาดใส่นะครับ ก็สามารถกดออกมาได้เลย มีตัว ยู เอส บี Type C มีลำโพงอยู่ หนึ่ง จุดที่ด้านล่างตูดเครื่องตรงนี้นะครับ ด้านข้างครับมีตัวปุ่ม power นะครับ เปิดปิดตัวเครื่องปุ่ม volume up ปุ่ม volume down นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัวที่เป็นตัวไมโครโฟนนะครับ มีไมโครโฟนอยู่ให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวขอบตัวนี้นะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นแบบสีเงินเงินเงาเงาดูสวยงามมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของดีไซน์ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการ touch นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์สเปคขนาดนี้เล่นเกมได้ เดี๋ยวเราไปลองสอยเกม Genshin Impact หรือว่าตัวเกม Free Fire กันดูว่า สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ Touch Sampling เนี่ยมันจะ touch ลื่นแค่ไหน ไปลองกันเลยครับ มาเรามาลองทดสอบกับเกม Genshin Impact กันก่อนเลยนะครับผมก็เรื่องของความลื่นนะครับ เรื่องของการ touch ผมบอกได้เลยว่า touch ลื่นมากนะครับ เรื่องของความลื่นในการ touch touch ลื่นมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสเปคตัวเครื่องนะครับสำหรับการเล่นเกม Genshin นะครับ อาจจะมีอาการสะดุดเล็กๆจริงๆนะครับ เพราะว่าผมอาจจะตั้งกราฟิกค่อนข้างระดับสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็รายละเอียดภาพนี้ก็เรียกว่าสวยเลยแหละนะครับ เนี่ยก็จะมีอาการแบบนิดๆนึงนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยน่าจะอาการพวกนี้หายไปนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับโหลดข้อมูลเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวลองเดินดูครับ แต่ผมชอบเรื่องของการ touch นะ มัน touch แบบ touch แล้วลื่นมากเลยอะ เนี่ยกระโดดหรือ touch อะไรต่างๆลื่นนะครับ แล้วก็พอลองวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งจุดหนึ่งมันเหมือนพอมันโหลดข้อมูลเสร็จอะอาการแบบกระตุกกระตุกเนี่ยมันเริ่มลดลง
Guess we'll just have to climb.
เนี่ยเลยครับ
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
ส่วนเรื่องลำโพงนี่ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ยิน
Okay, let's take the route we planned.
ถึงแม้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่บาง
A
แต่ว่าเสียงแม่งโคตรดังได้ยินเลยใช่ไหมครับ เสียงแบบดังมากแล้วก็เสียงเคลียร์นะครับ ก็ Genshin ถือว่าประมาณนี้ Genshin ผมถือว่าเป็นการ test สเปคในส่วนของ ซี พี ยู test ในส่วนของตัว RAM แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของการ touch เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปบอกในตอนที่เล่นเกม Free Fire ดีกว่า เกม Free Fire เนี่ย โอ้โห ในเรื่องของการ touch screen เนี่ย เห็นผลมากกว่าครับ ไป มาลองเล่นเกม Free Fire กันดูนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่เรียกว่าเน้นในเรื่องของหน้าจอดีกว่า เพราะเกมนี้มันไม่ค่อยกินสเปคแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ผมปรับกราฟิกสูงสุดหมดเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของรายละเอียดภาพ ในเรื่องของรายละเอียดแสงเงาอะไรต่างๆ แล้วก็ frame rate ผมตั้งค่าเป็นแบบสูงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยมันรองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหม พอมันรองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ปุ๊บเนี่ย มันต้องการเฟรมสูงๆครับ มันถึงจะแบบขับได้แบบสุดๆ ก็เนี่ยเล่น อุ้ยอุ้ยโดนยิงจากไหนวะ เหมือนผมเห็นทางฝั่งนู้นไม่ผิดนะครับ ก็เนี่ยเรื่องของการ touch นะครับ มัน touch ค่อนข้างลื่นเลย เพราะว่ามันได้ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ในการ touch อุ้ยอุ้ยเปลี่ยนกระสุนใส่กระสุนยังไงวะ ฮึบฮึบ อ่าเรียบร้อยเก็บครับสวยพี่สวยน่าจะบอทนะครับน่าจะบอทไม่งั้นไม่ได้ยิงง่ายขนาดนี้ก็เนี่ยพอมันเป็นทัชสองร้อยสี่สิบนะครับมันกดค่อนข้างง่ายมากๆนะครับเรียกว่ากดง่ายเลยผมสามารถลากแบบอย่างนี้อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของกราฟิกนี้คือปรับสูงสุดแล้วนะครับถ้าใครอยากอยากให้ลื่นกว่านี้ก็จะไปปรับลงนิดหน่อยก็ได้นี่ยิงโดน มิติเสียงก็ดีนะผมแบบพอฟังทิศทางเสียงออกเก็บสามแล้วครับ สี่ครับโหดเลยครับเก็บสี่รวดรวดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการทัชนะครับก็บอกได้เลยสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ touch sampling ไม่ธรรมดาโอ้โหขอเก็บห้าแล้วกันติดลมครับเมื่อกี้แอบเห็นอีกหนึ่งตัวเนี่ยคือลำโพงดีมาก เรียบร้อยห้าตัวครับประมาณนี้ครับต้องซ้ำศพด้วยเหรอ ช่วงนี้เขาฮิตซ้ำศพศพหาย <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมือถือของทาง Xiaomi นะครับผมก็เป็นตัวเวอร์ชัน สิบเอ็ด Lite 5G NE ที่เรียกได้ว่าเอาใจสำหรับคนที่อยากจะพกพาเครื่องบางๆเบาๆได้สเปคแรงๆนะครับเรื่องของราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเรารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับแต่บอกเลย Xiaomi เนี่ยทุกครั้งที่เขาทำออกมาคือราคาดีมากแล้วก็เรื่องของการเล่นเกมประสิทธิภาพเมื่อกี้เห็นกันไปหมดแล้วเนาะว่าแรงเลยเล่นได้ลื่นนะครับเรื่องของ touch sampling ก็ได้มาแบบสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์หน้าจอก็สีสันค่อนข้างสดสเปคเนี่ยผมถือว่าจัดเต็มแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นราคากันนะครับก็ประมาณนี้ครับกับทางโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับผมใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกด dislike ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ